วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบนะครับ กระสุนดินเผากับขวดเหล้าขาวนะครับ พอดีเราเดินมาเจอขวดเก่านะครับ ที่เขาทิ้งไว้นะครับ เป็นขวดเหล้าขาวนะครับ ซึ่งนำมาใช้แทนขวดเบียร์จากคอมเมนต์ด้านบนนะครับ กระสุนดินเผาเป็นกระสุน 8 มิลนะครับ และก่อนที่เราจะไปยิงนะครับ เราจะนำขวดนะครับ ใส่ถุงก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ขวดมันกระจายนะครับผม และวางเป้าครับ พร้อมเล็งไปยังเป้าครับ ลูกที่ 3 ครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ลองมาใช้กับขวดเหล้าขาวดูแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ ไม่แตกนะครับ ไม่แตก